คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
พี่พี่ Micro ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำหน่อยแล้วกันนี่พี่ออสนะครับ
ครับ
พี่อ้วนพี่ปู
พี่อ้วนครับผม
ครับผม
ครับพี่กบครับ
ครับผม
พี่บอยครับ
ครับวันนี้พี่หนุ่ยก็ติดธุระนะฮะไม่มา วันนี้เราบุกมาถึงห้องซ้อมนะฮะจะมาสัมภาษณ์แบบส่วนตัวกันเลยทีเดียว Micro นี่กี่ปีแล้วครับพี่
สามสิบประมาณ
สามสิบ
เกือบละเกือบละ
โอ้โห
ยี่สิบเจ็ดละ
แสดงว่า Micro นี่ก่อนพี่ป้อมอัศนีนะพี่ออกก่อนอ๋อใช่พี่ป้อมเป็น
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ชุดแรกใช่ไหมพี่
ถ้าถ้านับอัลบั้มไม่ถึงนะครับว่า Micro นี่รวมตัวกันมาคือตอนนั้นผมอยู่ม ห้า เอง
อ๋อ
ถ้าตอนนั้นจริงๆนะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบแปด
แต่ว่าแต่ว่าที่หักไปสองปีนั่นเป็นเรื่องของอัลบั้มยังไม่ได้ออกเรารวมตัวกันก่อน
อ๋อ
เล่นสกอร์เปียนเล่นเฮฟวี่เมทัล
อ๋อ
เป็นไอ้มดแดงพันผ้า
วงเดิมชื่อ The Crab
เดอะเดอะครับนั่นคือ
พี่ปูนั่นเอง
รวมเดอะแก๊งที่กรุงเทพชื่อเดอะแก๊ง
อ๋อวงพี่นี่คืออยู่ที่ระยองใช่ไหมฮะ
อ่าที่อยู่ระยองนั่นมีท็อฟฟี่แล้วก็เดอะแคป
คนที่มาจากระยองด้วยกันนี่มีใครบ้างพี่
สามแล้วก็หนุ่ยคนหนึ่ง
อ๋อพี่หนุ่ยคนหนึ่ง
แล้วพี่
แล้วพี่มาที่นี่
ครับผมมาเจอกันที่นี่ครับ
เจอกบแถวจันทบุรีที่เห็นครั้งแรกคือไปไปเจอที่จันทบุรีกำลังเล่นแบบบ้าๆกีตาร์โยกชวน
คือพี่นี่อยู่จันทบุรี
ตอนนั้น
ใกล้ๆกัน
ก็เพื่อนเพื่อนที่เมืองจันทร์พาไปเล่นที่เมืองจันทร์แล้วไปเจอวงเดอะแก๊งที่นู่น
อ๋อ
แล้วแล้วเขาเป็นรุ่นใหญ่เราเห็นบารมีแล้วโอ้โหซึ่งพี่ปูก็ก็ทาบทามมาเฮ้ยมาเล่นด้วยกันหน่อยมาตีคอร์ดมาตีคอร์ด
อ๋อซึ่งจังหวัดจังหวัดก็ใกล้ๆกันนะจันทร์ระยอง
ครับ
แล้วมันไปรวมกันแล้วย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยป่ะพี่
ก็คือตอนพี่ปูมาตั้งห้องซ้อมอยู่ที่ประตูน้ำ
อ๋อ
ห้องเดียวในกรุงเทพที่อนุญาตให้ซ้อมเพลงร็อก
จริงป่ะสมัยก่อนห้ามซ้อมเพลงร็อก
ห้ามคือแบบต่อให้ใช้ตะเกียบตีนะ ถ้าขึ้นมาเป็น Highway Star ปุ๊บ
สับกระเดา
ออก
โดด
ไม่ได้ร็อกโรลเป็นเรื่องห้ามเด็ดขาด
ทำไมถึงห้ามอ่ะ
มันคงจะเสียงดังแล้วก็
กลัวเครื่องพัง
เครื่องพังอ๋อเพราะ rock and roll สมัยก่อนเขาตีแบบ
สุดกันหมดเลยตู้เตอร์ก็จะเปิดสุด
เพราะภาพพจน์สมัยก่อนดี rock and roll ก็ต้องพังเครื่อง
ใช่
เฮ้ยต้องกระโดดถีบกีตาร์กีตาร์ทุบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ก็เลยมาห้องซ้อมพี่ปูมาเจอพี่ปูก็เป็นห้องเดียวที่เล่นร็อกก็อ้าวพี่ปูเราเจอกันที่เมืองจันทร์มาพี่ปูว่าเออไอ้กบมาแจมกันหน่อยครับ
อ่ะแล้วพี่บอยมาไงพี่มาตอนไหน
เป็นวงมาซ้อมห้องซ้อมพี่ปูเหมือนกันครับ แล้ววงวงแตกครับพี่ปูเลยเลยเลยแบบว่าอุ้มชู
แล้วมันเป็น Micro ได้ยังไงอะคะ
ก็อยากจะเล่นเพลงเฮฟวี่เท่านั้นเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็น Micro หรืออะไรเพียงเราอยากเรารักล็อกเราอยากเล่นล็อกสนุกสนุกล็อกวัดทอมอะไรก็เราเล่นไปสนุกสนุกก็มารวมเล่นกันสกอร์ปงสกอร์เปียนอะไรก็เล่นกันไปวันหนึ่งก็ก็อยู่ๆก็นั่นแหละเขาอาปงอาเปียก็ไปถ่ายหนังถ่ายหนัง
อ๋อวงนี้คือเริ่มต้นจากเข้าสู่วงการจากการถ่ายหนังก่อน
เออเริ่มเลยเนี่ยเราเป็นวงเล่นเปิดตามงานเล่นปิดตามงานตอนที่คนกลับหมดเราได้เล่น
อ๋อ
แล้วเป็นเด็ก
งานอะไรบ้างพี่
คืองานพวกงานตามโรงแรมเนี่ยพอเขาเก็บโต๊ะปุ๊บไมวง Micro ขึ้นเล่น แล้วก็บังเอิญวง Micro เนี่ยไปเข้าตาอาเปียโปสเตอร์
อ๋อ
ครับอาเปียก็เลยดึงไปเล่นหนังวัยละเริง
วัยละเริง
ครับ
ซึ่งพี่หนุ่ยตอนนั้นเป็น
ก็เป็นนักร้องอยู่ครับ
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องอยู่ครับ
เป็นนักร้องแล้วสามเสร็จแล้วเข้าไปอยู่แกรมมี่ยังไงพี่
แต่ตอนนั้นหนุ่ยเขาเขาคงมีติดติดกับติดต่อกับพี่เต๋ออยู่
ก็เล่นน้ำพุด้วยกัน
เล่นน้ำพุ
ด้วยกัน
พี่เต๋อเลยชักชวนว่าเออไปร่วมงานกันไหมอะไรเงี้ยหนุ่ยก็โอเคได้ได้ผมมีเพื่อนด้วยเดี๋ยวไปกูก็เคลียร์กันมีอัลบั้มออกไป
ก็คือได้ออกอัลบั้มแรก กับร็อกเล็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่
สองห้า
สองแปดหรือสองเก้า
สองแปดหรือสองเก้าสองเก้านะครับ
ซึ่งชุดนั้นมีพี่ป้อมอัศนีเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยใช่ไหม
ครับ
ซึ่งชุดนั้นก็ดังเลยจากนั้นก็ออกมาเรื่อยๆเลย ดังกับทุกอัลบั้มทั้งหมดมีกี่อัลบั้มพี่
สามอัลบั้มเอ่อเราคือเล็กหมื่นฟาเรนไฮต์แล้วก็มาเต็มถังหลังจากนั้นก็เส้นทางของชีวิตทุกคนก็ค้นหาตัวเองเราก็แยกย้ายกันไป
อ่าเสร็จแล้วนานไหมพี่กว่าจะกลับมากันอีกทีนึง
โอ้นาน
เพราะว่า
นานไหมพี่ปู
ระยะเวลา
เจ็ดแปดปีอ่ะ
เจ็ดแปดปีใช่ไหมพี่
ปีประมาณแปดปี
เพราะว่าช่วงที่โอ้ตั้งแต่เริ่มต้นจนสามอัลบั้มแรกนี่ก็ผมคิดว่านานไงนะกว่าจะออกอัลบั้มหนึ่งใช่ไหมพี่สองปี
สองปี
สองปีชุดสองปีชุดก็
หกปีแล้วหยุดไปแปดปีหาทางไม่เจอ
ช่วงนี้ก็เลยกลับมารวมกันแล้วตอนนั้นก็คือกลับมาได้ข่าวว่ามีเหมือนเหมือนจะมีรวมกัน
เราเรากลับมารวมกันเนี่ยตอนตอนนั้นคือมันสมควรแก่เวลาแล้วพี่ปูก็เป็นคนเดินเรื่องเฮ้ยรวบรวมคือพี่ปูเป็นคนตั้งวง เมื่อวงกระจายไปมันในที่สุดวันหนึ่งพี่ปูก็กลับไปหนุ่ยกบอ้วนบอยและน้องชายไม่ต้องตามอยู่แล้ว พอกลับมารวมกันเราใช้เวลาในการฟอร์มอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ร่วมปี เพื่อที่จะเล่นเพื่อที่จะแบบขัดสนิมตัวเอง
ฟื้นฝีมือ
ให้มันเข้าทีเพราะว่า Micro เนี่ยมันเป็นวงพูดพูดตรงพวกเราไม่ใช่วงที่ศึกษาดนตรีมา เราเป็นมวยวัด เพราะฉะนั้นการจะกลับมาเล่นอีกทีนึงอ่ะมันเล่นด้วยจิตวิญญาณและเล่นด้วยความรู้สึกของการเข้าเนื้อเข้าเลือดจริงๆ มันต้องเข้าเลือดจริงถึงจะออกได้ ก็ฟื้นกันเป็นปีครับ กว่าจะไปขึ้นคอนเสิร์ต Put the Right Hand ที่ Impact
Put the right hand
ไปรวมที่พัทยาก่อนเล่นที่พัทยาแล้วก็ กระแสมันเกินคาดที่คิดไว้เยอะ กะเล่นรวมกันเพื่ออยากอยากเล่นมากกว่าไม่ได้หวังเพื่อจะอะไรมากมายแต่ผลแบบ
ผลตอบรับมาดีมากนะเพราะช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่กลับมารวมกันผมรู้สึกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อยู่สองสามครั้งใช่ไหมพี่ที่
ครับ
กับใครมันกับนูโวกับบิลลี่ใช่ไหมพี่
โอ้ใช่ไปเล่นกับนูโวเป็นงานใหญ่ที่สนามเสือป่า มี Put the Right Hand ก่อน แล้วก็มีนูโวสนามเสือป่า แล้วก็ไป ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี มีงานพี่ดีซึ่งเป็นงานใหญ่หมดนะครับ
แล้วเป็นไงพี่ผลตอบรับกลับมาชื่นใจไหมพี่
แรงชื่นใจครับชื่นใจ
มือขวายังอยู่ครบไหมคะ
อืมต้องขอบคุณแฟนรุ่นเก่านะครับที่ยังยังคิดถึงยังรักกันอยู่อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะไม่ใช่พูดแบบลูกทุ่งพูดแบบจริงๆถ้าเขาไม่รักเขาไม่คิดถึงจริงเนี่ย Micro เดินมาถึงตรงนี้ไม่ได้ ครับ
แล้วไอดอลวงที่พี่ฟังมาตั้งแต่หนุ่มๆที่พี่อยากเป็นนักดนตรีนี่พี่มีใครบ้างคะ
โดยส่วนตัวแล้วทุกคนเนี่ยเรามีต้นแบบมาจาก Heavy Metal ที่เป็นอย่าง ยู เอฟ โอ Deep Purple Scorpion จนกระทั่งมาถึง Bon Jovi ก็ด้วยครับคือคือเราก็ influence เขาเป็นอิทธิพลดลใจเรา ครับ
โอเคถามต่อไปในอนาคตแล้วกันพี่ Micro ยังไงกันต่อครับ
Micro ยังเล่นคอนเสิร์ตต่อไปครับ เพราะว่าถ้าถ้าถามถึงเรื่องอัลบั้มใหม่เนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราก็พยายามจะทำแต่ว่าหลังจากที่ที่ทำไปแล้วเนี่ยเราเรารู้สึกว่ามันมีสองความคิดพูดกันแบบตรงๆเลยนะ เออการทำงานใหม่กับ Micro เนี่ยสิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือถ้ามันออกมาแล้วมัน ไม่ได้ทำให้แฟนที่รัก Micro รู้สึกดีขึ้นเนี่ยเราทำร้ายเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คุยกับผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่บอกว่าเองเป็น Rolling Stone ดิก็ไม่ต้องทำงานใหม่ เองเป็นวินเทจเป็นอะไรที่ที่อยู่อยู่แล้ว เล่นแต่เพลงเก่า เอาให้เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขากลับได้เป็น เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นก็พอสำหรับเขา
มีอะไรฝากถึงนักดนตรีสมัยใหม่บ้างไหมคะ
ก็คงจะเหมือนพวกพี่คือซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อม
ก็หาไว้ ค้นคว้าหาแล้วก็ซ้อมเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ซ้อมรู้แล้วไม่ซ้อมก็ก็ไม่ได้อะไร
ใช่
อยู่ในระเบียบวินัยอย่าแตกแถวมันเยอะมาก เล่นดนตรีเยอะๆนะ อย่าเสพยาไม่ดี
ก็ ฟังฝึกเล่น ฟังฝึกเล่นครับสามอย่างแน่นอนสำเร็จ
อืมฮะ
อ่าพี่กบพี่กบฝากว่า เราเป็นนักดนตรีทุกคนเนี่ยเรามักจะมีต้นแบบเสมอเราก๊อปปี้เขาเสมอ แต่ว่าในที่สุดแล้วเมื่อวันหนึ่งนักดนตรีมันเดินมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตเนี่ยมันต้องถามตัวเองว่า who am I who I am เราคือใคร เล่นมันออกมาแบบที่คุณเป็นอย่างผมยกตัวอย่างอัศนีพี่ป้อม พี่ป้อมเล่นกีตาร์ออกมาในแบบที่พี่ป้อมเป็น ซึ่งน้อยคนมากที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ขนาดนั้น พี่เล็กคาราบาว เมื่อพี่เล็กดีดออกมาปึ๊งพี่เล็กคาราบาว การเป็นนักดนตรีเนี่ยเมื่อเล่นเป็นเล่นเก่งแล้วในที่สุดเนี่ยคุณจะไปเจอคำถามที่ว่าเราคือใคร และเล่นตัวเองออกมาให้ได้ นั่นแหละที่
หายสงสัยกันไปอะตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะติดตามพวกพี่ว่าที่เล่นกันที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยติดตามที่ไหนพวกพี่ใน Facebook
ก็เฟซบุ๊กก็ไม่ค่อยได้อัปเดตครับ ก็จะแต่ว่าช่วงนี้จะอัปเดตแล้ว ก็จะเป็น วง Micro ไทย Rock Band Official นะครับใน Facebook ไป
Micro ไทย Rock Band
Official
Official
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ Micro มากครับพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้อนรักตัวเธอมันร้อนเป็นไฟ ร้อนร้อนเกินทนมันร้อนเกินไป ร้อนร้อนเหลือกำลังมันร้อนข้างใน
เชื่อมาผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง แค่คุณเชื่อว่ามี กดและเปลี่ยนตัวเองสมัย Refresh. กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm